สามลัง แต่ใจไม่สื่อสดแต่ตังไม่ใจได้รักบาตีเจ้ามือไม่ใจให้ตีทุกวันเย็น เพื่อนว่าไปเต้นเบี้ยก็ไปเต้นมาสามลังกู ป้ามาน้องมุ่งพอตีเข้าคลึง งั้นแกตีทิพแล้วอันเนอหนังได้ร้อนเมื่อก่อร้องเพลงกัน ใจนางละมันดังตั้งรอดจังกดนี่จังกดนี่จุดกระเดกระเดเพลงไอ้ร้อยเพลงคนเมาวะอ๋อ นางร้องเพลงกันปัก พอจักเดียวรถมาเบรกหน้าบ้านเสียงดังเหี้ยต้ม เด็กมาอยากกูลุงนุ้ยลงไปแล้วหน้าบ้านรถจนตั้งไว้จับหนึ่งแล้วหน้าบ้านเตินโด กูว่าก็อย่าลกตายหน้าบ้านเราเจ้ามือเบอร์วะโอ้ เป็นลมเลยกูแหละ เห็นไหมมันจื้อมา20 ปีเพิ่งตุกวันนี้เจ้ามือตายห้องกว่าหลาม กาเบียจำลังเส้นตั้งเพชรอยู่เลยโอ้ ช่วยตายต่ำไรก็ไม่ขึ้นเลย ช่วยจริง หันกันเนเกรถมาเล่นแต่บ้านจ้อง หันมาบ้านจ้องบอกปั้นไอ้ตำปันนาราตรงนั้น งอนไปเห็นกลางรุ่นว่าไม่รู้แหวนไก่โจเล่นตังอยู่แล้ว วันหน้าต้องเล่แบนเล่นตังอยู่เรียมพระเจ้าเดียวครับไปห้องก็แล้วเปลือกลูกเนียงอ๋อ แม่มโตก็เล่เนียงไม่ใช่เล่แบนก็แล้ว โอ้นั่นจ้อยจริงวังนี้เราจ้อย หันวันนั้นไปบันดอนคืนนั้นดึกแล้วจะเดินดึกแล้วดึกแล้วจะเดินจึงอีเจ้าอันมาเหยียกกูพี่ขา พี่ขา แรงปลอกูเหยียบตีนมันอ๋อ มันว่าข้าออก พี่ไปไหนกว่าไม่มีที่ไปโรคก็ให้นอนมั่ง มันว่าเนอมันว่าไปนอนบ้านหนูไหมว่าไป ไปเลยมึงอะนะแต่คนยิ่งชวน ไปเลย มากูเก่งในใจนุ่งนี่ ว่าก็ยังลำหน้าไปแล้วว่ะ ไปรถได้รถเก่งมันนะกูครับ ไปเหยียบครันกูเหยียบออกก็ยังไง ยาวครันหอยปะนั้นบอกแกล้งลำกินปืนเตะหรอกหัน ให้ลองแรกตั้งใจน้ำนี่กูจองเงินไม่ตกคนแล้วจะตีหนังตุ่งน้อยกันอ๋อ แต่ลุงรัวอยู่แล้วอ๋อ ก็อย่าเนอะ กูบอกไปตึงห้องไอ้จ้าโน่ยืนแต่งใจห้องใกล้กูก็ไปกอดตัวอยู่ก๊อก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 หันเนอมีข้าวห้องคนกุ้งแล้ว บอกก้าวไปตึงในห้องไอ้เจ้าอันแรกกับกูพี่คืนนี้พี่ต้องเหนื่อยกับหนูหน่อยนะกว่าโอเคพี่จัดหนักอยู่แล้วโอ้ ไปตึงมันให้กูเหลือนตูใหญ่เตียงกัดดงน้ำควาใหญ่แมงมุมหลังตัว โอ้ ตู้ปืนกัน จากที่ว่าเคยลำหน้าตอนนี้ลินหลอมาลำหน้าเคยแล้ว ซอยออบเลยนะ พ่อเปิก กวนเลยนะก้าว่าวุตีห้าครึ่งแล้ว ควรไปบอกมันคำขวดนอนได้แล้วมึง ที่รุ่งแล้วเด มึงว่าเออ มันว่านอนก็นอนไป ป้ากูขึ้นเตียงขึ้นเตียงอ้อมเตียงกงถักป้าใช้น้ำยาปรับผ้านิ่มเรียบร้อย ขึ้นเตียงขึ้นบนเตียงพอทำตายกลวมหวนเวนโรใต้คนใจตกดังยิก บนหัวเตียง หัวน้องนี่รูปผู้ชายที่บนหัวเตียงนี่รูปใครอะรูปผัวเธอเหรอ มันว่าไม่ใช่ผัวค่ะเป็นรูปน้องตอนที่ยังไม่แปลงเพศค่ะอ๋อ โตกระเตยบันตรองกันแล้วอ๋อ หันเนิกกุยลงกลับจากเตียงมันมัดมือติด พอมัดมือติด จากตุ้งยางอนามัยมาจี้อยู่กลอกแกรกกลอกแกรกว่าไม่น้องพี่ไม่ใส่ถุงยางอนามัย มันว่าไม่ใช่ไงพี่